ตบ อัด ร้อยเชือกตรงนี้ครับ ไม่ต้องใช้สาย control ให้ยุ่งยากครับของเรา ร้อยเชือกตามรูไปเลยครับ ยี่สิบบาทก็ใช้งานได้แล้วครับ ร้อยเชือกตามรูมากระตุกเลย ตัวนี้เป็น กระบอกเดี่ยวรุ่นท็อปครับแขนบนถอดได้ ไม่ถึงนาทียกลงได้เลยสลักตัวเดียว สลักตัวเดียวครับถอดปิ้นอาออก ครับถอดปิ้นอาออก ถอดสลักตัวเดียวสไลด์ออกได้เลยครับเป็นงานสไลด์ครับ สไลด์ขึ้นข้างบนก็ออกได้เลย ห้าแผ่นหนาๆครับสิบห้ามิล รับด้วยแผ่นเหล็กก่อนแล้วค่อยมา ยึดกระบอกครับ กระบอกเป็นหกพันหกครับ ค้ำมี safe ให้เรียบร้อยเวลาน็อตขาดน็อตเสียหาย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดครับมี safe ให้ มีเงี่ยง safe ให้ทั้งบนทั้งล่างครับ ตัวนี้ก็สิบห้ามิล เสาสี่คูณสี่เป็นรุ่นท็อปครับเป็นสี่คูณสี่ หนาครับแผ่นเหล็ก สิบมิล สลักนิ้วหก ขาค้ำหนาๆครับเหล็ก steel หนา รุ่นปัจจุบันทำรองรับตะแกรงครับ ตะแกรงหน้าของคูโบต้าใส่ได้เลยไม่มีติดครับ หน้าแผ่นหนาๆครับสิบห้ามิล สิบห้ามิลสองชิ้นก็สามสิบครับหนาๆเลยอันนี้สิบมิล ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถครับขันเข้าได้ทั้งหมด เจาะ ทั้งคันถ้าเป็นตาช้าง เสียหายแค่ตรงนี้สองจุดครับ เจาะรูแค่นั้นเอง แล้วก็หน้าแป้นตัวล่างก็ ทำให้เรียบร้อยครับ สายใหญ่ๆครับ หัวใหญ่เลย อ่ะ control มี delete valve ครับ ไม่โหลดไม่ร้อนครับ control ใหญ่มี delete valve ไม่โหลดไม่ร้อนสายใหญ่กระบอกใหญ่ หูกระจกใส่ให้เหมือนเดิมครับ แข็งแรงหนา น็อตค้ำใหญ่ๆครับ นี้เราค้ำโคนเลยนะครับเราไม่ได้ค้ำข้างบนนะครับ ค้ำโคนเลยแข็งแรงครับ แข็งแรงแน่นอน ใครสนใจก็สั่งได้ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปรุ่นท็อปก็จะแพงกว่ารุ่นธรรมดาครับ รุ่นขาเล็กก็มีขาใหญ่ก็มีครับ ขาสี่คูณสองก็มีขาสามนิ้วก็มีอันนี้เป็นรุ่นท็อปสามารถยกไม้ยกขา ยกไม้เข้าได้เลยครับแขนยาว แขนยาวจะได้ประโยชน์เวลา ยกไม้ครับ เพราะว่ายกไม้เราต้องเข้าหลังรถครับ เข้าท้ายรถแล้ววางลงกับพื้นครับ ไม่เหมือนกับยกมัน ยกมันมันปล่อยกลางอากาศได้ครับ อันนี้ทำ อันนี้ทำแขนยาวให้เรียบร้อยครับ สามารถยกได้ แล้วก็ มีหลายระดับครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวลงให้ดูครับ มีหลายระดับ มีหลายระดับให้เลือกครับ มีนี่ยาวสุด แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้ กับตรงนี้ มีเลือกหลายระดับเลยครับ สิบมิลครับ หัวหมุนได้ปล่อยเองกระตุกเชือกปล่อยครับ หมุนได้ ได้ประโยชน์ หัวหมุนได้ครับ ล็อกได้ครับ ล็อกน็อตก็ อยู่เลย ตรงนี้ก็ตามแนวดิ่ง ล็อกได้เหมือนกันครับ หรือจะปล่อยก็เอาที่ลูกค้าสบายใจ ถอดง่าย ปิ้นดาสลัก ทุกตัวครับ เหล็กหนาๆแข็งแรงแน่นอน สมราคาแน่นอนครับ เราใช้เป็นเหล็กกล่องหนานะครับ ไม่ใช่เหล็กรางนะ เป็นเหล็กกล่องหนาครับ ไม่ใช่เหล็กรางครับ เป็นเหล็กกล่องหนาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ คนที่ติดตามจะรู้ครับ เมื่อก่อน ก่อนโควิดเข้าก็ ห้าร้อยกว่าชุดครับ คนที่ติดตามจะเห็นดีครับผม ก็รับ รับเป็นบางช่วงครับ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้สำหรับคนที่ต้องการ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พิชิตการช่างพิชิตคลินิกยนต์ครับ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ครับ ครับผม นี่ก็เหลือตัวหนึ่งอยู่ด้านใน กำลังขึ้น